พี่น้องครับ มาพ้อเซียนแหเด็กน้อย เอ้า คือมีปลาอยู่ในแหหลายแท้ คือบ่ปลดออกก่อน บ่เอาบ่หรือจั่งใด อยู่โรงเรียนอยู่ ป.ใดนี่ เข้าโรงเรียน ป.ใดหำน้อย ป.3 บ่ โอ้ เซียนแหเด็กน้อย ป.3 ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเด้อบาดนี้ มาเบิ่งฝีมือการหว่านแห โอ้ แตกดีพร้อมตัวนี่ โอ้ คือแน่นอนแท้ เข้าโรงเรียนอยู่ ป.3 บ่ อยู่โรงเรียนบ้านใดล่ะหำน้อย บ้านหยังเกาะ บ้านโนนบ่ อำเภอท่าตูมนี่บ่ อำเภอใด โอ้ อยู่อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง เซียนแหเด็กน้อยครับพี่น้อง อยู่ ป.3 เด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นมาหว่านแห นี่ผลงานเพิ่นก็ได้อยู่ในนี่ละ เอ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตานี่ละ หว่านลงไปเมื่อกี้นี่แตกดีขนาดเลยพี่น้อง อ้าว เดี๋ยวมาชมกันเด้อครับ เซียนแหเด็กน้อยว่าสิหมานหรือบ่หมาน โอ้ พุ้นน่ะ พี่น้อง ได้ปลากระเดิด หว่านแหมานานแล้วบ่ จักปีแล้วหว่านแหมาเนี่ย ฝึกหว่านมานานแล้วแม่นบ่ โอ้ ฝึกมานานแล้วเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ แน่นอนเลยครับ เซียนแหมาจากอำเภอโนนนารายณ์ เซียนแหเด็กน้อยเพิ่งเข้าโรงเรียนอยู่ ป.3 เองนะครับ พี่น้องครับ เข้าโรงเรียนอยู่ ป.3 เอง บ้านโนนนะครับ โรงเรียนบ้านโนน อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ โอ้ แน่นอนครับ เอ้ย หว่านแหแตกนะครับ คุณผู้ชมคงสิเห็นนะครับ เมื่อสักครู่นี้ หว่านแหออกไปนี่แหแตกดีครับพี่น้องครับ โอ้ แน่นอนครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ให้คุณผู้ชมรับชมเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ